มีสิทธิ์เลือกด้วยแม่งเอาหัวแคปด้วย
โพสต์ได้ไหมเนี่ยลูกเพชรสยามเนี่ย
โอ้ยเขาจะเกลียดเอาละพี่
ยูทูบเราอยู่ยูทูบเบอร์เราอยู่ดิ จัดให้ได้ดิ
ลงยูทูบเดี๋ยวเรียกไปเข้าเฝ้าเรียกผมไปเข้าเฝ้านะผมจะไปประกวดอุทัยอยู่ เดือนหน้า จะเอาผมไปฆ่าอีกแล้วมั้ง
ขยายหน่อยนะ
วันนี้นะครับเป็นวันที่ มีการส่งมอบควายนะครับ ที่ศูนย์ CP บ้านบึงนะครับ คือเจ้าตะวันนะฮะ ไปที่วันชัยฟาร์มนะครับ วันนี้ไปทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ ตัวที่อยู่ในคอกนี้ก็เป็นแม่แรมเนาะเป็น ลูกของเพชรอุดรนะครับเป็นแม่ของตะวันนะครับ นี่ก็เป็นงานเล็กๆนะครับ นี่เสี่ยหนิงนะครับ
สวัสดีครับ
กำลังจะทำการเปลี่ยนตะพายใหม่นะครับ ตอนนี้เสี่ยหนิงก็มี พ่อพันธุ์ กี่ตัวนะพี่ภูนะตอนนี้นะ
ครับ
เสี่ยหนิงมีพ่อพันธุ์กี่ตัวตอนนี้นะ
โอ้ต้องไปดูครับ <laughs> ต้องไปดูแต่หลักๆไอ้อีทไอ้ตั้งไอ้เหลือง3ครับ
3ตัวเนาะ
ตอนนี้น่าจะไปชนกับไอ้ตั้ง
นี่
เอาผมเล่นตะวันเอา
ไอ้นั่นมันไม่มีเขาดิ
นี่ก็เป็นตะวันนะครับลูกของดาว CP นะครับ พ่อพันธุ์หลักอีกตัวหนึ่ง ที่ประจำอยู่ที่ศูนย์ CP บ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้จะ ย้ายค่ายไปอยู่ที่วันชัยฟาร์มนะครับควายงามเมืองปราจีนของเสี่ยหนิงนะครับ เป็นควายที่เสี่ยหนิง นำ น้ำเชื้อนะครับไปผสมกับแม่พันธุ์ที่ คอกนะครับก็ถือว่า พัฒนาการออกมาได้ดีนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ลูกของตะวันที่เข้ากับสายของเจ้าตั้งเจ้าอีทนะครับ
พวกอีสานเขาโหดดิท่านพวกเลือดพวกเชื้อโรค พวกโรคพวกเขาอะ
วัน
เป็นควายที่มี ลักษณะดีนะครับเป็นควายอุทัย สายอุทัยใส่กับสายอีสานนะครับ
นี่สี่แชมป์ถ้วยพระราชทานเขาให้ถ้วยมาด้วย
เพชรอุดรนะครับ
โคตรสูงเลย
นี่คือสี่แชมป์ถ้วยพระราชทานที่เป็นง่าย
ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ผมเลิกประกวดแล้ววะ
พี่หนิงตอนนี้มีน้ำเชื้อไหม
มี
มีใช่ปะ
ให้หมดถังเลยค่ะ
ให้หมดถังเลย
ยกถัง
ก็คือไม่มีคน <laughs> พี่แดงไม่ได้เอา
เดี๋ยวเขาเอาถังน้ำเชื้อให้ด้วยเขาแถมถังให้ด้วย
โอ้ได้ถังด้วย
อันนี้เป็นเอเย่นนะฮะเป็นเอเย่นมานะครับ
เอเยนซี่ขายยา
พี่แดงดอกไม้ฟาร์มเนาะ
ครับผมสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวมี
ต้องการน้ำเชื้อตัวไหนบอกผมได้นะครับ
ตอนนี้ที่ฟาร์มของเสี่ยหนิงก็มี พ่อพันธุ์3ตัวไปแล้วนะฮะมีเจ้าตั้งเจ้าอีทและเจ้าเหลืองนะครับตัวที่4ก็น่าจะเป็นตะวันนะครับ
จับไม่ได้ ผมเนี่ยผมรู้เลยผมยังไปจับมันเลย
ไม่เขารู้แหละวันนี้เดี๋ยวไปอยู่กับ
มึงก็ไปเลือกคู่ต่อสู้เอาไอ้อีท
เฮ้ยหมอตอนนี้มันเสริมท้ายเนาะ
จะเรียกใครไออีทไอเหลืองแต่อย่าไปใกล้ไอเหลืองนะ
มันปรับท้ายได้มันปรับท้ายได้ดีมาก
ไอเหลืองมันยังเฟี้ยวฟ้าวอยู่
แล้วปรับสีด้วย
ไอ้เสีย
เนื้อ
มาก่อน ลุด เอาให้กูจับให้ด้วยนะ นี่ข้างเดียวกันเลยเนี่ยเขาไม่บินนะ เฮ้ยมีลูกไม่ได้สอด
จับอยู่นะ จับอยู่ทั้งสองสาวคนเนี่ย ไม่ดูวันนี้หน้าตาเขาอารมณ์ดีอยู่หน้าตาเขาเป็นมิตร
แต่มันเชื่องอันเนี้ยมันนั่นว่า
เขาไม่ได้บอกแบกบอกแบกอะไร
มันจับตูดได้ใช่ไหม อ๋อไปแล้วลูกเอ้ยไปกลับบ้านเรา มันได้ขี้ล็อกเนี่ย
วันนี้เอเย่นมาก็จะมาทำการตลาดนะครับ
ตูดมันนั่นนะ
ปกติพี่แดงวันนี้จะเดินสายไปไหนครับตัวเนี้ย
เดินสายไปต่างจังหวัดแล้วแต่วันนี้
ถ้าเป็นปกติเนี่ยแกจะไป แถวแถวโซนอีสานนะครับ
ต่างจังหวัด โซนอีสานครับ เน้นหลักๆก็โซนอีสานกับโซนภาคกลางครับไม่ได้ครับโซนอื่น
ส่ง น้ำเชื้อนะครับอยากได้น้ำเชื้อควายนะครับ หรือวัวนะครับติดต่อที่ดอกไม้ฟาร์มน้ำเชื้อควายไทยเนาะ
ส่วนตัวนี้ก็จะปรับเรื่องสีนะครับถ้าใครที่นะ
หมอนี่ไม่ธรรมดาเลยเนาะ
หมอเป่าคาถาแล้ว
ตัวนี้เป็นยังไงบ้างตามสายตาพี่ มีจุดเด่นไหนบ้าง
เอา ไอ คนที่ทำควายงามครับ ตัวนี้ได้ครับ ท้ายเสริมท้าย เสริมลำตัวแล้วก็สีเหลืองครับ
ลำตัวลึกดีเนาะ
แมน
ตัวลึกแล้วก็ท้ายสวยท้ายลึกนะครับตัวนี้ เพราะว่าเราเห็นผลงานที่เอาไปใส่กับควายพี่หนิงก็ออกมาดีทุกตัวเนาะ
ครับ
ท้ายดีมาก
ก็ที่สำคัญคือลูกเขาเอาไปได้แชมป์ที่ขอนแก่นนะครับเป็นข้อตกลงว่า
ล็อกไว้ก่อนเปิดแล้วนะพี่
ถ้าลูกได้แชมป์คือต้องมาซื้อพ่อ
พี่แก้แล้วนะ
อ๋อใช่เนาะไอตัว
เด่นตะวัน
เสียพีเด่นตะวันไปอ่ะเออใช่ใช่ใช่เออตัวนั้นสวยตัวนั้นสวย
ตัวนี้ได้ให้ลูกถึงแชมป์นะครับแชมป์งานชาติมขนะครับ
นี่เป็นไง
ตัวเขาก็แชมป์งานชาติมข
ตัวนี้พ่อแชมป์งานชาติมข
พี่ดึงเลยใช่ไหม
แล้วก็ส่งลูกถึงงานแชมป์งานชาติมขวันนี้ก็เลยพาเข้า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆพี่ ค่อยๆนะโดน ไปแล้ว
ใช่ไหมเสียทิก
เดี๋ยว
ตัวนี้ก็ได้แชมป์งานกขอครับกระบือแห่งชาติ
นิ่งนิ่งนิ่งก็หมอบอกว่าฉีดซึมให้แล้ว
เขาบอกว่า
คือถ้าหลุดไปนี่ก็คือจบเลยก็คือวันนี้คือจบแล้ว ยาซึมก็หมดพอดี
นะครับถ้าพี่น้องที่ กำลังมองหาควายพ่อพันธุ์ไปปรับช่วงท้ายนะครับ แล้วก็พันธุกรรมดีๆ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันลูกพี่นานอย่างเงี้ย
สายอุทัย นะครับ ก็คือดาวซีพีกับเพชรอุดรนะครับ ก็ สามารถติดต่อได้กับเสี่ยหนิงนะครับณตอนนี้นะฮะ
ไปเด้อคุณหมอไปดูเด้อ ไปดูเด้อ ว่ายังอยู่ไหม เนาะพี่ต้องไปทุกเดือนไปด้วย ไปดูด้วย ยังอยู่ไหม
อยู่ตรงเขาครับคุณหมอ อยู่ตรงเขาครับ